สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูโจนะก็มีเทคนิคดีๆนะคะกับการเสริมสร้างสตินะคะทำให้เราเกิดสมาธินะคะก็คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกการนั่งสมาธิกันดูค่ะนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะคะไม่ค่อยฝึกสมาธิกันค่ะเพราะอะไร เพราะว่าทุกคนคิดแต่ว่าไม่มีเวลาค่ะนะคะ ในวันนี้โจขอนำเสนอให้ทุกคนเนี่ยลองแบ่งปันเวลาทุกๆเช้านะคะตอนที่เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับทุกคนที่ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมานะคะลองพอลุกจากที่นอนปุ๊บเนี่ยเราลองเปลี่ยนตัวเองใหม่ดีไหมคะด้วยการเริ่มนั่งสมาธิกันค่ะนะคะใช้เวลาไม่มากเลยค่ะก็ประมาณสัก5นาทีค่ะมันก็จะช่วยทำให้เราเกิดสติขึ้นมาได้แน่นอนค่ะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่เกิดเป็นคนอารมณ์ร้อนมันก็จะทำให้เรามีอารมณ์เย็นขึ้นค่ะเพราะโรคปัจจุบันนี้นะคะมันคือส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นสภาวะของอารมณ์ค่ะนะคะการนั่งสมาธิมันคือส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยให้เรา มีสติมากขึ้นนะคะวิธีการนั่งสมาธิหลังจากที่คุณตื่นนอนขึ้นมาแล้วให้คุณนะคะดื่มน้ำก่อนเนาะเพื่ออะไรเพื่อสุขภาพตัวเองก่อนนะคะเมื่อดื่มน้ำเสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะว่าวันนี้เราจะ นั่งสมาธิให้กับตัวเราเองหรือว่าส่งผลบุญนี้ให้กับผู้ใดให้เรานึกคิดนะคะแล้ววิธีการนั่งสมาธิก็นั่งแบบท่าสบายๆได้ถ้าคุณไม่จำเป็นจะต้องนั่งขัดสมาธินะคะคุณสามารถนั่งบนเตียงแล้วก็หลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะแล้วคุณก็ค่อยๆผ่อนคลายค่ะแต่ถ้าวันนี้เรามีคำภาวนาว่าพุทโธ คุณก็ท่องคำภาวนาว่าพุทโธก็ได้หรือใช้คำว่ายุบหนอพองหนอก็ได้เห็นไหมคะใช้คำว่าภาวนาได้ทุกๆอย่างเลยค่ะนะนี่คือสิ่งหนึ่งเนาะที่จะทำให้เราเกิดสติหรือใครจะใช้คำที่ว่าถ้าบางคนไม่ได้เป็น ศาสนาพุทธอาจจะเป็นศาสนาอื่นที่สามารถที่จะอยากจะออกมานั่งสมาธิก็ใช้คำภาวนาคำว่า488ก็ได้ค่ะหรือ4ก็คืออะไรหายใจเข้าออกลึกๆนับ1 2 3 4ค่ะหายใจแล้วก็สะกดอารมณ์คือสะกดลมหายใจไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะแล้วก็ หายใจออกนับ 8 ค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งทำให้เรา อารมณ์เย็นขึ้นมาทำให้เราเกิดสภาวะสติได้มากขึ้นค่ะนะคะนี่คือวิธีการนั่งสมาธินะคะแล้วถ้าใครหลายๆคนบอกว่าฉันนั่งไม่ได้หรอกใจของเรามันฟุ้งซ่านสมองของเรามันส่งออกไปที่อื่นให้คุณมองมันแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องไปสะกดมันค่ะไม่ต้องไปกังวลกับมันค่ะว่าตอนนั้นอารมณ์ความคิดมันจะว่อนวิ่งไปไหนให้คุณคิดแต่ว่ามันคือ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นความคิดที่มันวิ่งลอยไปอ่ะให้คุณแค่มองแล้วก็สังเกตมันค่ะไม่ต้องไปแบบ กลับมากลับมาหรือว่าตั้งจิตเลยนะให้คุณมองภาพนั้นแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวพอคุณนั่งนิ่งๆสงบปุ๊บทุกอย่างในอารมณ์นั้นมันก็จะหายไปค่ะวันนี้นะคะครูโจนะคะก็มาแบ่งปันในการนั่งสมาธิเพราะว่า นั่งทุกวันทุกวันจะทำให้เรามีอารมณ์ดีขึ้นอารมณ์เย็นขึ้นแล้วก็เราจะมีสติมีสมาธิมากขึ้นค่ะระหว่างวันค่ะนะครูโจเลยพร้อมที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะนะในวันนี้เกี่ยวกับการนั่งสมาธิค่ะฝากคลิปนี้ไว้ให้กับทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนลงไปปฏิบัติ ทำตามกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ